สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะอาการเร่งไม่ขึ้นจาก8ริ้วนะครับ
อันนี้อาการเร่งไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ เร่งขึ้นได้ 2,000 รอบไหม เดี๋ยวดูอันนี้คือเหยียบได้ประมาณนี้ แล้วเหยียบเบรก เบิ้ล อ๋อ อันนี้เหยียบเบรกแล้วเร่งได้ครับ
ขั้นตอนแรกเลยนะเราต้องเปลี่ยนหัวเทียนก่อนเลยฮะหัวเทียนไม่ตรงสเปคนะฮะโค้ดที่ได้นะจะเป็นเกี่ยวกับพวก O2 sensor นะกับเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ จึงได้ทำการเปลี่ยนกล่อง ECU นะ A36B นะฮะ อันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองเช็คโค้ดในกล่องกันเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะว่ามีโค้ดไหม หลังจากเปลี่ยนแล้วนะฮะว่าอาการเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวมาลองเร่งดู เร่งเลย อันนี้เร่งได้ปกติครับ ลงทะเบียนนะ
ต่อไปนะฮะ เดี๋ยว เราจะมาทำการลงทะเบียนนะฮะกล่อง ECU นะฮะวันนี้ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนกล่อง ECU นะฮะเดี๋ยวเราต้องลงทะเบียน กล่องให้ลูกค้าทุกครั้งนะฮะ นี่เราก็ป้อนข้อมูลลงไปเสร็จ เรียบร้อยฮะโอเค สรุปนะฮะเคสนี้นะครับ ไม่ใช่แค่หัวเทียนอย่างเดียวนะฮะ ลูกค้าเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้ว แล้วก็ระบบไฟแปลงมานะครับ ทำให้กล่องช็อตนะฮะคราวนี้กล่องเสียนะครับ เวลาเราแตะเบรกนะครับ จะเร่งขึ้นถ้าไม่แตะเบรกรถจะเร่งไม่ได้นะฮะอันนี้ก็จบปัญหาเสร็จเรียบร้อยนะฮะพร้อมเซตนะฮะลงทะเบียนกล่อง ECU พร้อมเปลี่ยนครับ เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002